สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างตู่อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาคุยเรื่องท่อกรองเลสนะครับ ว่ามีความจำเป็นหรือความสำคัญยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นท่อกรองเลสที่ร้านนะครับ พอดีลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นเริ่มกับ 125 i new นะครับ หรือปาวานนะครับ หรือ 125 i 2018 นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยเชื่อมนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ รอยเชื่อมนะครับ งานเนียนแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับผม นี่นะครับ มาพร้อมสายรัดนะครับ สายรัดก็เป็นสายเลสนะครับ สายรัดแล้วก็ยางนะครับ ยางเฉพาะของมันเลยนะครับ ท่อกรองเลสนะครับ ถ้าใหญ่เกินไปนะครับ หรือถ้าเล็กเกินไปนะครับ ความพอดีมันไม่มีนะครับ คือว่าถ้าใหญ่เกินไปอากาศมันจะเข้าแบบเฟ้อๆแบบไงเหมือนถ้าเราเปิดก๊อกน้ำเนี่ย น้ำจะไม่เต็มสาย มันก็ไม่ค่อยมีแรงดันนึกออกไหมครับ ในลักษณะเดียวกันเลยการดูดอากาศนะครับ ถ้าท่อมันพอดีกันหรือมันสมบูรณ์นะครับ มันก็จะสามารถดูดอากาศเข้าไปได้พอดีนะครับ อันนี้สำหรับเรือนเดิมนะครับ ของ 125 ไอปาวานหรือ 125 2018 นะครับผมนะครับ ตัวนี้สำหรับเรือนเดิมคว้านนะครับ จะเป็นเรือนเดิมหรือเรือนคว้านกี่มิลก็แล้วแต่นะให้เป็นเรือนเดิมนะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูงานนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 800 บาทรวมส่งนะครับ ส่งด่วนเคอรี่นะครับ แต่ไม่เก็บเงินปลายทางนะครับ ผมโอนส่งเท่านั้นนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ 800 บาทรวมส่งนะครับ งานเนียนนะครับ ผมงานดีครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นของ 110i 110i นะครับ อยู่ประมาณนี้ หรือที่คุณจะเอาไปใส่พวก 125 ไฟเลี้ยวบังลมก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นี่นะครับ งานก็เหมือนกันนะครับ เป็นเลสอย่างดีนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับผม ใหญ่ไปก็ไม่ดี และเดี๋ยวผมมาบอกเทคนิคว่าที่ผมใช้กันยังไงนะครับ ว่าใช้และวิธีการไล่ยังไงกันนะครับสำหรับท่อกรองเลสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ MAX นะครับผมถูกแล้ว MAX ตัว FS หรือว่าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อกรองเลสนะครับผมงานเหมือนกันนะครับ งานเชื่อมเนียนเหมือนกัน ของ 110i ลืมบอกไปนะครับ ของ 110i ตัวนี้จะอยู่ที่ 350 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ 110i Dream Super Cub นะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ 110i Dream Super Cub ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น MAX นะครับ ทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ งานเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เป็นงานเชื่อมเดียวกับเหมือนท่อใบแดงเลยนะครับผม แบบเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเลสนะครับผม ตัวนี้ของ MAX ทุกรุ่นนะครับ ก็อยู่ที่ 750 บาทนะครับ ของ 110 ของ 110i อยู่ที่ 350 บาทรวมส่งนะครับ ของ MAX ไอของปาวานนะครับ ก็อยู่ที่ 800 บาทรวมส่งนะครับ เพราะมันยาวกว่านะครับ แล้วก็ วิธีการไล่นะครับสำหรับของผมนะครับ ที่ผมไล่กันนะครับท่อกรองเลสนะครับ มันมีการไล่อยู่2แบบนะครับ สมมุติ ไม่ว่าคุณจะเป็นรถแบบไหนนะครับ ที่เป็นรถหัวฉีดนะครับ ก็คือ ถ้ารถคุณเดิมๆเลยมีแค่แคมนะครับ คุณใส่ท่อกรองเลสมันช่วยอะไรนะครับ ช่วยให้อากาศเข้าเร็วขึ้นนะครับ เข้าง่ายขึ้นหรือคล่องขึ้นนะครับ หรือเข้าเร็วขึ้น พอเข้าเร็วขึ้น มันก็ทำให้การจุดระเบิดหรือรอบเครื่องจะมาไวกว่าเดิมกว่าปกตินะครับ เรื่องกินน้ำมันจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่หัวฉีดนะครับ อยู่ที่การสั่งจ่ายของหัวฉีด อาจจะมีเล็กน้อยแต่ผมว่าแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับสำหรับรถหัวฉีดการกินน้ำมันนะครับแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ มันช่วยให้อากาศเข้าเร็วขึ้นเมื่ออากาศเข้าเร็วขึ้นรอบเครื่องก็จะมาไวขึ้นครับ มาเร็วขึ้นทำให้รถตอบสนองดีขึ้นนะครับ และก็ขนาดท่อกรองเลสมีความจำเป็นนะครับผม ลักษณะเดียวกับขนาดท่อเหมือนกัน แต่ผมเรื่องท่อผมจะไม่พูดแล้วกันว่า มันยังไงเดี๋ยวเอาไว้วิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาคุยเรื่องท่อเยอะมากนะครับ ลูกค้าสั่งมาเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ แต่อันนี้เราเอาเรื่องท่อกรองเลสก่อนนะครับ เลือกให้พอดีอย่าให้ใหญ่เกินนะครับ บางทีมันใหญ่เกินนะครับพวกข้อกรองเลสเนี่ยใหญ่เกินไปมันก็อากาศมันก็เฟ้อเหมือนกับว่ามันเข้าไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มอ่ะเข้าในห้องเผาไหม้ไม่เต็มมันก็คือ อากาศมันดูดไม่เร็วอ่ะนึกออกไหมครับ ใหญ่เกินไปก็ไม่ใช่แปลว่าดีนะครับ และก็มี2แบบนะครับ1หม้อกรองนะครับ หรือ หม้อกรองอากาศเนี่ยของรถหัวฉีดนะครับ คุณไม่ต้องไปเจาะเลยนะผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณอยากเปิดหม้อกรองแบบนั้นนะครับ ผมแนะนำให้คุณเอาไส้กรองออกไปเลยนะครับ หรือคุณจะเอาไส้กรองเดิมมาเนี่ยแหละ แล้วมาตัดนะครับ ตัดตรงที่เป็นผ้าตะข่ายอ่ะออกนะครับ ตัดเอาคัตเตอร์ตัดออกก็ได้แบบนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะถอดออกทั้งอันเลยก็ได้นะครับ หรือเปิดสดเลยก็ได้ จะเปิดสดก็สำหรับคนที่ จงใจที่จะแต่งอยู่แล้วแหละ คือเปิดสดอ่ะ จงใจที่จะแต่งอยู่แล้ว คือ ฝุ่นเข้ามันมีแน่นอนนะครับฝุ่นเข้าคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เข้ามันเข้าแน่นอนนะครับ แต่มันก็คงไม่ได้มากมายนะครับ มันอยู่ที่การดูแลและการขับขี่ของเราด้วยนะครับ แต่ถ้าบ้านเราเป็นทางฝุ่นทางลูกรังเยอะๆก็ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ต่างจังหวัดก็ หมกดีกว่านะครับ ใส่ สมมุติ 110i ก็ ปาดหม้อกรองปาดตรงใต้หม้อกรองให้ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะครับ ถอดของเดิมออก เอานี่ใส่เข้าไปนะครับ ถอดฝาข้อหม้อกรองออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ล้วงเข้าไปข้างในนะครับ ไม่ต้องเจาะข้างหน้าให้มันรวมเข้าไปนะครับ เพราะมันจะมี ตรงนี้เห็นไหมครับ ให้เราเดี๋ยวผมนี่นะครับ ให้ใส่จากด้านในเข้ามานะครับ เพื่อมันจะได้ติดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราเจาะจากด้านนอกออกมาเนี่ย ให้มันรวมเลย มันก็ร่วงเลยนึกออกไหมครับ มันก็ทำให้อากาศหรือว่าฝุ่นเนี่ยเข้าทางนี้ได้เหมือนกันนะครับ คือว่าให้สนิทอ่ะ ให้ผมให้แนะนำสำหรับผมที่ผมไล่รถนะครับ ถอดผ้ากรองออกเลยนะครับ แล้วก็ ใส่หม้อกรองไว้เหมือนเดิมนะครับ ยึดน็อตอะไรไว้เหมือนเดิมนะครับ แบบนั้นดีกว่านะครับ มีผลแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับ ว่าช่วยให้รถคุณวิ่งแน่นอนนะครับ ช่วยให้ประสิทธิภาพรถคุณดีกว่าเดิมแน่นอนครับ แต่รถเดิมเขามีไว้เพื่อดักฝุ่นดักละอองหรือดักไอน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเป็นรถแต่งเราก็ต้องเข้าใจเลยนะครับ ว่าจุดของรถแต่งคืออะไรนะครับ ว่ามันคือการ modify นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ น่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับท่อนะครับ พี่แดงสายซีนะครับ เยอะมากแล้วเดี๋ยวผมมาอธิบาย หลายๆคน ชอบถามมากเลยว่าลูกขนาดนี้ต้องใส่ท่อไอใส่คอท่อเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ มันมี ข้อที่คุณคิดผิดและ คุณคาดไม่ถึงนะครับ ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง WN Racing เท่านั้นนะครับ ส่วนใครจะสั่งซื้อสินค้าก็เพจ WN Racing นะครับ ส่วนใครอยากได้ความรู้ก็คอมเมนต์ใต้ช่อง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมา พิมพ์ส่งข้อความมาในเพจส่วนตัวหรือเฟซนะครับ ผมอันนี้ผมขอนะครับ ให้เข้าใจผมด้วยนะครับ ลูกค้าผมเยอะนะครับ ให้คุณพร้อมให้คุณศึกษาโอเคก่อน คุณศึกษาหลาย ๆ ทาง ถ้าคุณพร้อมคุณอยากสั่งของผมเมื่อไหร่คุณสั่งนะครับ ผมไม่ว่านะ ผมไม่ได้เลือกว่าคุณจะไปสั่งที่ใครนะครับ คุณไปสั่งที่ใครก็คุณก็ไปถามที่นั่นเอาเองนะครับ โอเคครับ กดฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ช่อง WN Racing เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ